สวัสดีครับผมมื้อนี้เบิ่งแม่บ้านทอดไข่ไข่เจียวชะอมมันสิออกมาในรูปแบบใดครับพี่น้อง พุ่นน่ะ ใส่แม่บ้าน อยากกินเจียวไข่ใส่ชะอมว่าซั่น หน้าแม่บ้านพุ่นน่ะมือไข่มักเขม็ดครับ ทุกคนไว้เยอะ กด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 
ทำเอง
เอาเท่าที่ละ
ทำเอง
เอ๊ะ
ก็ถือไปด้วยทำไปด้วยเป็นอะไรล่ะ
ว่าบ่พอเตียงไม่ อุ๊ย ยังนอกบ้าน เริ่มแล้วครับ เริ่มไหม้แล้ว เอ็ดไฟว่าซั่นน่ะแฮง ไฟลุกบึบบึบ้เลยครับ
อุ ย
ไฟลุกปับปับ
บ่ได้กิน <laughs> ไม่ไม่ไม่เหลือ จากเป็น
อยากกินได้
จากเป็น
พี่น้อง
เจียวไข่ก็จะเป็นเอียงกันนะพ่อ
สุมไฟว่าซั่น
ไข่ข้นปะ
เบิ่งสภาพ ผลที่ได้อ้าวใหม่ครับ แซ่บบ่เนาะบัดนี้ ดำปีดีพี่น้องเอ้ยแม่บ้านทอดไข่บ่เป็น นะครับพี่น้อง ผลสุดท้ายก็ได้ไข่ใหม่ครับ เบิ่งสภาพ